ท่านใดต้องการให้ทางช่องของเรา ทำนายดวงชะตาชีวิตของท่านหรือของบุคคลอื่น บุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือเป็นแนวทางในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โปรดขอความกรุณาท่าน ติดต่อทางช่องทางของเราที่แจ้งไว้ในรายละเอียดข้างล่างนี้ ทางช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล ทางไลน์ ขอให้ท่าน ติดตามหรือติดต่อกับเราได้ในช่องทางดังกล่าว สวัสดีครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ในสถานการณ์ปัจจุบัน คุณเปรียบเสมือน ผู้โดยสารบนเรือในพายุ ซึ่งบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงและความปั่นป่วนที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แนวโน้มทางการเงิน โชคลาภและโชคลาภดูเหมือนจะเลื่อนลอยในขณะนี้ คำแนะนำคืออดทนและเพียรพยายาม มีคำแนะนำถึงความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต ทางด้านสุขภาพ คุณอาจประสบปัญหาด้านสุขภาพ แต่ยังมีความหวังในการฟื้นตัว ในเรื่องของกฎหมาย หากมีส่วนเกี่ยวข้องในข้อพิพาททางกฎหมาย ผลลัพธ์อาจไม่ดีนัก ความสัมพันธ์ มีความเป็นไปได้ ในการหาคู่รัก แต่ก็อาจต้องใช้เวลา การวางแผนครอบครัว หากคุณหวังว่าจะมีลูก อาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุด ตัวเลขนำโชค หมายเลข 7 หมายเลข 4 และหมายเลข 6 สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ในสถานการณ์ปัจจุบัน คุณเปรียบเสมือน ผู้โดยสารบนเรือในพายุ ซึ่งบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงและความปั่นป่วนที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แนวโน้มทางการเงิน โชคลาภและโชคลาภดูเหมือนจะเลื่อนลอยในขณะนี้ คำแนะนำคืออดทนและเพียรพยายาม มีคำแนะนำถึงความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ในอนาคต ทางด้านสุขภาพ คุณอาจประสบปัญหาด้านสุขภาพ แต่ยังมีความหวังในการฟื้นตัว ในเรื่องของกฎหมาย หากมีส่วนเกี่ยวข้องในข้อพิพาททางกฎหมาย ผลลัพธ์อาจไม่ดีนัก ความสัมพันธ์ มีความเป็นไปได้ ในการหาคู่รัก แต่ก็อาจต้องใช้เวลา การวางแผนครอบครัว หากคุณหวังว่าจะมีลูก อาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุด ตัวเลขนำโชค หมายเลข 7 หมายเลข 4 และหมายเลข 6 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ การอ่านดวงชะตาในครั้งนี้บ่งบอกถึงช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ และการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก โดยดังต่อไปนี้ ต้นไม้เหี่ยวเฉาที่ได้รับการฟื้นฟูด้วยน้ำค้างยามค่ำคืน เป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู คุณอาจรู้สึกหมดแรงหรือ หมดภาวะกำลังใจต่างๆ แต่ในตอนนี้อิทธิพลเชิงบวกกำลังส่งผลทำให้มีพลังงานและความหวังใหม่อีกครั้ง ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมตัวและความพยายาม ด้วยการวางแผนอย่างขยันขันแข็ง และการทำงานหนัก คุณสามารถบรรลุเป้าหมายได้ อนาคตที่สดใสเป็นลางดี แสดงให้เห็นว่ามีสิ่งดีๆอยู่ข้างหน้า อยู่ในที่อยู่อาศัยปัจจุบันของคุณ คำแนะนำนี้บ่งชี้ว่าการอยู่ในสถานที่ปัจจุบันของคุณอาจนำมาซึ่งโชคลาภที่ไม่คาดคิด การฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วย หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพ ดวงชะตานี้บ่งบอกถึงผลลัพธ์เชิงบวกและการฟื้นตัว ผู้ที่ติดต่อ ที่หายไปจะกลับมา คุณสามารถคาดหวังที่จะติดต่อกับเพื่อน ครอบครัว และผู้ที่ติดหนี้คุณอีกครั้ง โชคลาภทางเลือก แม้ว่าการหาคู่ครองอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายในทันที แต่คุณก็มีโอกาสที่จะพบกับโชคลาภในรูปแบบอื่นๆ เช่น รายได้ ความสำเร็จในอาชีพการงาน หรือการเติบโตในชีวิต ตัวเลขนำโชคของท่าน 6 9 และ 8 ถือเป็นตัวเลขมงคลที่อาจนำโชคมาให้ กล่าวโดยสรุปการอ่านดวงชะตาในครั้งนี้จะมอบข้อความแห่งความหวังและกำลังใจ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มุ่งมั่นกับเป้าหมายของคุณ และเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ การทำนายดวงชะตานี้ค่อนข้างมองโลกในแง่ร้าย ซึ่งในเรื่องของโชคร้าย ส่วนแรกวาดภาพที่ดูสิ้นหวัง สื่อถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และความโชคร้าย โดยกล่าวถึงการถูกพายุหมุนพัดกรรโชก สื่อถึงความโชคร้ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และไม่คาดคิด กรรมนำพาคุณไปสู่ความยากลำบาก สื่อถึงการกระทำในอดีตที่ก่อให้เกิดความยากลำบากในปัจจุบัน ชีวิตที่เหนื่อยล้าเหมือนกับการกลิ้งปูนขึ้นเนินเขา อุปมาอุปไมยนี้เน้นถึงการต่อสู้ที่ยากลำบาก และความรู้สึกที่เหนื่อยล้าตลอดเวลา สุขภาพและความสัมพันธ์ อาการป่วยไม่ร้ายแรงนัก นำเสนอข่าวดีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสุขภาพ ยังห่างไกลจากการหาคนรักมาก บ่งชี้ถึงความยากลำบากที่อาจเกิดขึ้นในการหาคู่รัก สังคมและการเงิน เพื่อนจะโกรธเคืองเรื่องไร้สาระ ทำนายถึงความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นกับเพื่อน ลูกหนี้ที่หลบหนี จะไม่มีวันติดต่อมา แสดงให้เห็นว่าหากคุณเป็นหนี้เงิน คุณอาจไม่สามารถเรียกเก็บเงินนั้นได้ สำหรับในเรื่องของครอบครัว หากคุณกำลังตั้งครรภ์ คุณคงได้ลูกสาวแน่ๆ ซึ่งทำนายเพศของลูกที่อาจเกิดขึ้น ตัวเลขนำโชคได้แก่หมายเลข 6 หมายเลข 7 และหมายเลข 9 ซึ่งเป็นตัวเลขนำโชคให้แก่ท่าน ดังนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณ ซึ่งการใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิต มุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆ แทนที่ท่านจะหมกมุ่นอยู่กับคำทำนายเชิงลบ ให้พยายามมุ่งเน้นไปที่สิ่งดีๆ ในชีวิตและสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น การสร้างโชคของคุณเอง จำไว้ว่าการกระทำและการเลือกของคุณมีบทบาทสำคัญในการกำหนดชีวิตของคุณ หากคุณรู้สึกแย่เกี่ยวกับคำทำนายนี้ พยายามจำไว้ว่ามันเป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้น มุ่งเน้นไปที่การปลูกฝังพลังงานบวก และตัดสินใจอย่างมีสติเพื่อสร้างชีวิตที่คุณมีความสุข สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ คุณเหมือนคนใบ้ที่ถูกตำหนิและไม่สามารถแสดงความคิดของตัวเองออกมาได้ ซึ่งหมายถึงความรู้สึกอึดอัด และไม่สามารถสื่อความรู้สึกหรือความคิดเห็นที่แท้จริงของคุณได้ ซึ่งอาจหมายถึงความรู้สึกว่าไม่มีใครรับฟังหรือถูกมองข้าม การอุปถัมภ์ที่คุณได้รับนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเหมือนความฝันที่หายไปเมื่อคุณตื่นนอน ซึ่งเป็นการเตือนว่าอย่าพึ่งพาการสนับสนุนหรือการยอมรับจากภายนอกมากเกินไป ซึ่งบ่งบอกว่า ข้อได้เปรียบที่ได้รับรู้ได้นั้นอาจเป็นเพียง สิ่งชั่วคราวหรือลวงตา อย่าคิดที่จะคบหากัน มิฉะนั้นคุณจะประสบปัญหาเช่นนี้ เป็นการเตือนที่หนักแน่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบโรแมนติก อาจหมายความว่าความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งความท้าทายหรือความทุกข์ใจอย่างมาก อย่างไรก็ตามคุณยังโชคดีที่หากคุณถูกฟ้องร้อง คุณจะชนะคดี ซึ่งช่วยสร้างความหวังเล็กๆน้อยๆท่ามกลางความคิดเชิงลบ แสดงให้เห็นว่าคุณมีความมุ่งมั่นและอาจจะเอาชนะในเรื่องกฎหมายได้ เพื่อนที่จริงใจของคุณจะสนับสนุนความสำเร็จในอาชีพของคุณ สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริง และการสนับสนุนที่พวกเขาสามารถให้ได้ในอาชีพของคุณ คุณอาจพบลูกพี่ลูกน้องและเพื่อนที่เคยแยกทางกันแต่แทบไม่พบโชคลาภเลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการเชื่อมต่อ กับการเชื่อมต่อที่หายไปอาจเป็นไปได้ แต่โดยรวมแล้วโชคลาภอาจหาได้ยาก ตัวเลขนำโชค 7 3 และ 5 ตัวเลขเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับเลข 7 หมายถึงจิตวิญญาณ โชค การบรรลุเป้าหมาย เลข 3 หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การเติบโต และหมายเลข 5 อิสรภาพ การผจญภัย การเปลี่ยนแปลง การทำนายดวงนี้ดู จะเน้นย้ำถึงความระมัดระวังการพึ่งพาตนเอง และความเสี่ยงต่อความท้าทายในชีวิตส่วนตัว เน้นย้ำถึงความสำคัญของมิตรภาพที่แท้จริงและความสำเร็จในอาชีพการงาน ในขณะที่แนะนำว่า ความสัมพันธ์แบบโรแมนติกและโชคลาภโดยรวมอาจบรรลุผลได้ยาก หากคุณรู้สึกอึดอัดหรือไม่มีความสุข ลองพิจารณาวิธีต่อไปนี้ 1. การเขียนไดอารี่ เพื่อแสดงความคิดและความรู้สึกของคุณเอง 2. การบำบัด เพื่อสำรวจอารมณ์ของคุณและพัฒนากลไกการรับมือ 3. การสร้างมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เพื่อให้การสนับสนุนและมิตรภาพ สุดท้ายมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายอาชีพของคุณ เพื่อค้นหาความสมบูรณ์และความพึงพอใจในการทำงานของคุณ อย่าลืมให้ความสัมพันธ์ กับความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเป็นอันดับแรก และขอความช่วยเหลือจากเพื่อนและครอบครัวที่ไว้ใจได้ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ คำทำนายเชิงบวก ความยิ่งใหญ่ ข้อความนี้สื่อถึงว่าบุคคลนั้นจะประสบกับความยิ่งใหญ่ ซึ่งอาจหมายถึงพลัง โชค ความสุข และสุขภาพ ความปรารถนาที่สมหวัง โชคลาภที่บุคคลนั้นปรารถนานั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นจริง คู่สมรสที่รุ่งเรือง หากบุคคลนั้นกำลังมองหาคู่ครอง ข้อความนี้บ่งบอกว่าคู่ครองของ เขาจะสนับสนุนความรุ่งเรืองของเขา การรักษาหากบุคคลนั้น ป่วย คาดว่าเขาจะหายเป็นปกติโดยสมบูรณ์ การมองโลกในแง่ดีโดยรวม ข้อความนี้เน้นย้ำถึงทัศนคติเชิงบวก โดยระบุว่า ไม่มีอะไรเลวร้าย ทุกอย่างก็ดีเหมือนพระจันทร์ที่ส่องแสงเจิดจ้า คำทำนายนี้ควรใช้วิจารณญาณ และไม่ควรนำไปใช้ในการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิต แต่ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการพิจารณาเพื่อดำเนิน ทางตามชีวิตที่คุณมั่นใจ สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ การอ่านคำทำนายนี้ โดยอิงตามศาสตร์แห่งตัวเลข หรือระบบที่คล้ายคลึงกันมาวิเคราะห์การตีความ ปลาจะกลับกลายเป็นมังกร เป็นคำกล่าวเชิงเปรียบเทียบ อาจสื่อถึงการเปลี่ยนแปลง การเติบโตและการประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก มุ่งหน้าไปทางทิศใต้และทิศตะวันตก อาจสื่อถึงทิศทางที่ดีสำหรับการเดินทาง การทำธุรกิจ หรือแม้แต่การเติบโตส่วนบุคคล มีทรัพย์สินตามเวลาและสถานที่ เน้นถึงความสามารถในการปรับตัวและปรับเปลี่ยนการกระทำให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน เก็บเงินออมของคุณไว้แล้วคุณจะร่ำรวย เป็นคำทำนาย แนะนำทางการเงินที่ดี คุณจะพบคนที่หาย ที่คุณกำลังตามหา ให้ความหวังและชี้ให้เห็นถึงการแก้ปัญหาในแง่บวกในเรื่องส่วนตัว ปัจจุบันยังไม่ถึงเวลาที่คุณและคนรักจะแต่งงานกัน เป็นคำเตือนและแสดงให้เห็นว่าการรอคอยอาจเป็นประโยชน์ หากคุณเจ็บไข้ได้ป่วย อาการของคุณอาจจะร้ายแรง เป็นคำกล่าวที่น่าเป็นห่วงและเน้นย้ำถึงความสำคัญของการไปพบแพทย์ทันที ผู้ที่ทำนายเลขนี้จะมีโชคลาภ เป็นการบอกกล่าวเป็นนัยว่า เลขนี้มีพลังบวกในตัวมันเอง จงขยันหมั่นเพียรในอาชีพของคุณ และทุกอย่างจะดีสำหรับคุณ เป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานหนักและความทุ่มเท ตัวเลขนำโชค 9 6 และ 9 ตัวเลขเหล่านี้ถือเป็นมงคลและอาจนำโชคมาสู่ด้านต่างๆของชีวิต ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยตนเอง สิ่งสำคัญคือต้องอาศัยการตัดสินใจของคุณเองและตัดสินใจอย่างรอบรู้ หากคุณมีข้อกังวลเกี่ยวกับสุขภาพหรือความสัมพันธ์ของคุณ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่นแพทย์ หรือนักบำบัดเสมอ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของเราดังกล่าวนี้ และอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอพลังบวกทางด้านต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกัน ในทางช่องของเรานี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ